สดีครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหกแล้วก็มาเจอกับช่างตี๋อีสานใต้ V2 ก็ช่างตี๋เสียตีครับวันนี้เสียตีมาทำ VIP ครับติด VIP ใหม่ครับปะดู นี่ครับติด VIP ใหม่ครับ อันนี้ VIP ที่นานุให้มานะครับ อันนี้ทำใหม่นะครับเดี๋ยวเราก็หุ้มหมดเลยครับตรงไหนหุ้มได้ครับถ้าตรงไหนหุ้มไม่ได้แล้วก็ไม่ทำครับ อันนี้ VIP ที่ป่าหนูให้ครับ ทำสวยไหมก็สวยนะ <laughs> ป่ะเรามาไปดู VIP ให้มาทั้งกล่องเลย ใช้หมดไหมเนี่ย VIP เนี่ย <laughs> โอเคเราจัดทำก่อนนะครับมาดูคึกคำตอนว่าทั้งตีทำเสร็จแล้วเป็นแบบไหนครับ นี่ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนทำเราไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูครับ VIP ครับ VIP ดำแดงครับ <laughs> อันนี้มันโผล่นิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ ช่างตีก็ ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว มันยังไม่เสร็จดีอ่ะเดี๋ยวต้องตีก็ ติดตรงนี้ไหมทำไมปิด โชว์ครับ <laughs> เดี๋ยว ตอนนี้ก็เห็นชัดด้วยตั้งตีเจ้าอย่างนี้ครับ วันว่างครับเรายังไม่ได้ไลฟ์สดครับแล้วก็ทำต่อครับ ถ้าเราไลฟ์สดด้วยนะโอ้ยไม่มีใครเด็กก็ไง <laughs> โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็งี้เราหุ้มหมดเลยไหม หุ้มหมดเลยครับ ทำโคตรยากอ่ะ เราต้องก่อน นี่ครับ VIP ยังติดตั้งเยอะเลยครับ <laughs> ได้แล้วครับ หรือได้บาดแผลอีกเนี่ย โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์มานะครับนี่ช่างตี๋จัดให้แล้วนะครับ VIP ช่างตี๋จัดให้แล้วเดี๋ยวช่างตี๋ปิดตรงนี้นิดหนึ่ง ได้แล้วครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบ VIP ช่างตี๋ก็คอมเมนต์มานะครับโอเคครับ